เอาละครับผมก็ขอกราบสวัสดีคนดูทุกคนกันด้วยนะครับ ก็มาอยู่ในเกม Minecraft เอาชีวิตรอดใน part ที่ ยี่สิบสี่ กันแล้วนะครับ เดี๋ยวสำหรับ part นี้เราจะ เอ่อไปสร้างฟาร์ม slime กันนะ ผมก็ได้เตรียมอุปกรณ์ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เอ่อก็จะมีประมาณนี้นะครับ เอ่อเดี๋ยวก่อนนะ gunpowder เดี๋ยวเอาเก็บ gunpowder ไว้ก่อน เก็บไปเลย โอเคนะ เอาละแล้วก็เอ่ออาหารเหลือน้อย เดี๋ยวต้องไปซื้ออาหารนิดนึงนะ โอเคประมาณนี้ ซื้อร้านค้านี่มันสะดวกจริงๆนะ ชืบ โอเค นะ โอเคคนนี้นะขายแครอททอง ชึบ โอเค ที่เหลือก็เก็บไปก่อนนะ อ่ะประมาณนี้ เอาละเดี๋ยวเราต้องไปเอ่อ biome swampland เนาะ มันน่าจะอยู่ไกลอยู่นะครับเดี๋ยวต้องตามหาก่อนโอเคของพวกนี้เก็บมา โอเคน่าจะไม่มีอะไรแล้วนะเดี๋ยวออกเดินทางตามหา biome swampland กันเลยนะครับ เอาละเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไป เอ่อทางนี้ก็แล้วกันนะ ชึบ น่าจะไกลอยู่พอสมควรนะ โอเค โอเคนะครับก็ตอนนี้เราก็มาถึง biome swampland เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเอากล่อง พวกนี้ออกมาก่อนเอ่อเอาวางไว้ ตรงนี้ก็แล้วกันนะวางไว้ก่อนนะ ชึบโอเคอย่างแรกเดี๋ยว เอาหินออกมาก่อนเลยนะครับ ตามด้วยดินอีกนิดนึงโอเคประมาณนี้ น่าจะพออยู่ ก่อนอื่นเอ่อเราจะสร้างกันตรงเอ่อกลางน้ำตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเค น่าจะไม่มีอะไรละ เดี๋ยวเอ่อเริ่มสร้างจากตรงไหนก่อนดี อืม ว่ายน้ำแป๊บ ชึบ โอเค ขยับมาตรงนี้อีกนิดนึงอ่ะ ชึบเอ่อเหยียบใบบัวก่อนโอเคนะ เดี๋ยวขอเปิดช้างนิดนึงนะครับโอเค อืม เริ่มจากมุมมุมนี้ดีไหม อืม โอเคนะครับ เดี๋ยววางจากมุมนี้เลยแล้วกันนะครับ นี่ หนึ่ง สอง สาม โอเค วางเป็นเสาแบบนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ เอ่อ ขยับมาอีกซ้างหนึ่งนะครับ ชึบ ชึบ นี่ มาตรงนี้นะครับ วางเป็นเสาขึ้นไปเลยตรงมุม ปึ๊บ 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 โอเคนะครับ อ่าฮะ แล้วก็ไปวางอีกมุมหนึ่งด้านนี้นะครับ ขึ้น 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 อ่า เดี๋ยวขอถอดปีกออกก่อนก็แล้วกันนะครับ ชึบ โอเค แล้วก็มาวางมุมนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเคนะครับ แล้วก็มุมสุดท้ายนะครับ ด้านนี้ ด้านนี้ โอ้ แถวนี้ปลาเยอะเหมือนกันนะครับเนี่ย โอเค นะครับ วางมุมตรงนี้ ชึบ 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 โอเค นะครับ เอ่อ แล้วก็วางสูงขึ้นไปสี่บล็อกเนาะ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค เดี๋ยววางเสาตรงนี้สูงขึ้นไปสี่บล็อกก่อนก็แล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค เหลืออีกมุมสุดท้ายตรงนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวก่อนวางตรงนี้เดี๋ยวขอไปเอาดินมาเพิ่มนิดนึง เอ่อ น่าจะเอามาเยอะเลยแหละนะ ใบบัวตรงนี้ทิ้งไปก่อน โอเค เดี๋ยวเอาดินออกมาก่อนก็แล้วกันนะครับ อ่ะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ โอเค อืม เอาไม้กระทาออกมาด้วยนะ ชึบ โอ้โห เดี๋ยวนะ มืดเร็วจัง เดี๋ยวขอวางตรงนี้ก่อนดีกว่า ชึบ อ่า ขึ้นไป หนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ โอเค แล้วก็วางดิน หนึ่งบล็อกนะ เอาละ ทีนี้ก็วางดินล้อมรอบไปเลยนะครับ โอเคนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวขอ นอนก่อนดีกว่านะ ชึบ เดี๋ยวก่อนนะ เตียง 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 เตียงอยู่ไหน โอเค เอาเตียงออกมาก่อน ขอนอนก่อนนะ โอเค คงไม่มีตัวอะไรนะ เอาละ เดี๋ยวมาสร้างตรงนี้กันต่อเลย เดี๋ยวขอปิดสร้างก่อนก็แล้วกัน โอเค โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เราวางเอ่อดินเป็นกรอบแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเปิดทางขึ้นมาใหม่นะ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นตรงกลางเนาะ เอาละ เดี๋ยวต่อดินไปตรงกลางแป๊บนะ ค่อยๆต่อมา ชึบ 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 โอเค ใกล้จะถึงแล้ว โอเค ประมาณนี้นะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นตรงกลางแหละนะครับ วาง หนึ่ง สอง สาม โอเคนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ตรงนี้ทุบออกนะครับ เอาละ แล้วก็วางออก หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอเค อีกมุมหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม โอเคนะครับ แล้วก็ทำเป็นกรอบไปเลยนะ นี่ ชึบ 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 โอเค อีกด้านหนึ่งนะ หนึ่ง สอง สาม อ่ะ ประมาณนี้ แล้วก็ด้านนี้ด้วย หนึ่ง สอง สาม ชึบ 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 โอเค แล้วก็ตรงกลางนะครับ เดี๋ยวจะขุดออกนะครับ ตรงนี้ นี่ ขุดออกไปเลยนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เอ่อวางแบบสี่เหลี่ยมตรงกลางตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ต่อมาเราก็จะทำการเอ่อวางดินให้เต็มไปเลยนะ ด้านข้างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอวางดินก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เอ่อเราวางดินแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะ ขุดเอ่อดินตรงนี้ออกสักหนึ่งบล็อกนะครับ นี่ ขยายเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งบล็อกนะ โอเค ประมาณนี้นะ อ่ะ ได้แบบนี้เสร็จแล้ว เดี๋ยว เอ่อ ตอนนี้เดี๋ยวขอไปเอาหินนิดนึงนะครับ ชืบ ปีนลงไปแป๊บ โอเค เอาละ ก่อนอื่นเดี๋ยวเอาหินออกมาให้หมดเลยนะ โอเค ประมาณนี้ น่าจะมีแค่นี้มั้ง อ่ะ โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะเอาหินมาวางไว้ด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่ ชึบ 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 โอเค นี่ วางลงมาสองบล็อกเนาะ แบบนี้ ทุกมุมเลยเนาะ ทุกด้านเลยก็แล้วกันนะครับ โอ้โห วางยากด้วย ชึบ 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 โอเค เหลืออีกสองด้านนะ ค่อยๆวางไปนะครับ เอาละ หลังจากที่เราวางเอ่อหินลงมาแบบนี้สองบล็อก เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอ่อ ผมลืมเอา เอ่อ magma block นะ เดี๋ยวเอา magma block มานิดนึง เอา magma block มาวางไว้ด้านล่างตรงนี้ ชึบ ชึบ อ่ะ นี่ วางไปเลยนะครับ ชึบ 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 โอเค ค่อยๆวาง โอเคนะครับ ก็หลังจากวางแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มันก็จะเหลือรูด้านล่างตรงนี้ เอ่อ สี่รูนะ โอเค เราก็ลงมาด้านล่างตรงนี้ก่อนนะครับ ชึบ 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 โอเค เดี๋ยวตรงนี้นะ เราจะ เอ่อ ตรงนี้จะวางเป็น อืม ไม่น่าใช่ เดี๋ยวก่อน ขยับมานิดนึง โอเค เดี๋ยวตรงด้านหลังตรงนี้ทุบออกนะครับ ตรงนี้จะวางเป็นกล่องนะครับ โอเคนะครับ เอาละ บล็อกหินด้านหลังตรงนี้ทุบออกไปเลยนะครับ นี่ ทุบ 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 โอเค นะ ก็จะประมาณนี้นะ วางกล่องแบบนี้ไปนะครับ แล้วก็ เอ่อ เอา hopper ออกมานะครับ วาง hopper ลงไปนะครับ เอ่อ ชึบ โอเค แล้วก็ต่อแบบนี้ อ่ะ แล้วก็ตอนนี้ โอ้โห ก็มืดแล้วด้วยนะ เดี๋ยวขอนอนก่อนดีกว่า ชึบ โอเค เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากที่ เอ่อ เราวางกล่องตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาถังน้ำออกมานะ โอเค วางมุมนี้นะครับ แล้วก็มุมนี้ด้วยนะครับ ชึบ อีกมุมหนึ่ง ชึบ โอเค นะ ต่อมา เอ่อ สแลบ ลืมสแลบได้ไงครับเนี่ย โอเคนะครับ ตอนนี้ผมก็เอาสแลบมาเป็นที่เรียบร้อยละ เดี๋ยวก่อนอื่น เอ่อ วางบล็อกไว้ตรงนี้ก่อนนะ แล้วก็ตามด้วยสแลบ ปึ๊บ ปึ๊บ แบบนี้นะ โอเค อีกด้านหนึ่ง ชึบ ตรงนี้ เอ่อ ชึบ โอเคนะครับ แล้วก็วางเป็นบล็อกหินไปเลยนะ ด้านบน ชึบ ชึบ แบบนี้ โอเค แล้วก็บล็อกหินตรงนี้ทุบออกไปเลยนะครับ เอาละ แล้วก็เอา เอ่อ trapdoor ออกมานะครับ วางไปเลยนะ เอ่อ โอเค เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ วางผิดตรงนี้วางไม่ได้ หามุมใหม่แป๊บ โอเค วางแบบนี้เนาะ แล้วก็วางซ้อนแบบนี้ออกมานะครับ ด้านนี้ด้วย วาง โอเค เหลืออีกสองด้านนะครับ วางไปก่อน อ่ะ ชึบ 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 โอเค วางเสร็จแล้วก็ อ่ะ นี่ ปิดไปแบบนี้เป็นเลยนะ โอเค ปิด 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 ปิดให้หมด ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เอาละ ต่อมานะครับ ตอนนี้ก็มาวางเป็นกำแพงกันเลยดีกว่านะครับ วางออกมา หนึ่ง สอง สาม สูง สาม บล็อกนะครับ บล็อกด้านล่างนี้ทุบออกไปเลยนะครับ วาง หนึ่ง สอง สาม โอเค เดี๋ยวขอวาง เอ่อ ทุกมุมก่อนก็แล้วกันนะครับ หนึ่ง สอง สาม โอเค หนึ่ง สอง สาม ชึบ ชึบ โอเค ทุบออก เอาละ แล้วก็มาเริ่มวางเป็นกำแพงไปเลยนะ เดี๋ยวขอวางกำแพงตรงนี้ให้เสร็จก่อนก็แล้วกันนะครับ เดี๋ยวกลับมา โอเคนะครับ ก็หลังจากที่เราวางกำแพงแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาสแลบมาเพิ่มก่อนก็แล้วกันนะครับ โอเคนะครับ ต่อมาเราก็จะมาวางสแลบด้านบนตรงนี้นะครับ วางไปเลยนะครับ นี่ ชึบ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  โอเค เราจะปิดหลังคาไปเลยนะ ด้วย เอ่อ สแลบตรงนี้แหละนะครับ โอเคนะครับ ผมก็หลังจากที่เราวางสแลบตรงขอบตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็จะทำการปิดไปเลยนะ นี่ ตรงนี้ปิดไปเลย ปิดให้หมดไปเลยนะ เดี๋ยวขอปิดด้วยสแลบก่อนก็แล้วกันนะผม เอ่อ โอเคนะครับ ก็เกือบลืมบอกไปนะครับ เดี๋ยวขอปักท็อตด้านล่างตรงนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะปิดสแลบด้านบนให้หมด เดี๋ยวไม่งั้น monster เกิดแน่นอน นะ ขอปักท็อตก่อนนะครับ ชึบ ชึบ โอเค นะ กัน monster เกิดเนาะ ปักท็อตไปก่อนเลยนะครับ เอาละ ประมาณนี้น่าจะพอละนะครับ เดี๋ยวขอวางสแลบกันต่อเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะผมก็ตอนนี้ก็ได้ทำการวางสแลบปิดด้านบนตรงนี้ จนหมดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับผม เอ่อ เดี๋ยวไปเอาเหล็กมาก่อน เราจะสร้างโกเลมนะ ตัวหนึ่งนะครับ เอ่อ เหล็ก เอาหัวฟักทองออกมาก่อน แล้วก็เหล็กบล็อกเนาะ โอเค ประมาณนี้นะครับ ขึ้นมาด้านบนตรงนี้ ชึบ โอเค ทำการ เอ่อ สร้างโกเลมนะครับ นี่ ชึบ วางหัวไปเลยนะครับ แล้วก็ดันมันลงหลุมตรงนี้ไป ลงไป โอเคนะครับ หลังจากโกเลมลงหลุมตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เราก็ทำการปิดไปเลยนะ แล้วก็หมายตรงนี้ไว้นิดนึงนะครับผม เอาละ เดี๋ยวขอปักท็อตตรงนี้ก่อน เดี๋ยว monster เกิดนะครับ ต่อมาเราก็จะทำการเอ่อลงไปด้านในนะครับ เพื่อที่จะทำการวางเห็ดนะครับผม ลงมาก่อน โอเค แล้วก็ปิดหลังคาไปนะครับ ก่อนอื่นเอาเห็ดออกมาให้หมดนะครับ โอเค ประมาณนี้นะ ทุบ อันนี้น่าจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เราก็จะทำการวางเห็ดให้เต็มเอ่อพื้นที่ที่มันเป็นดินตรงนี้ให้หมดเลยนะครับ อ่ะ น่าจะใช้เวลานานพอสมควรนะ เดี๋ยวตัดมาตอนวางเห็ดเสร็จเลยแล้วกันนะครับ โอเคนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้ทำการเอ่อวางเห็ดตรงนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอาละเดี๋ยว น่าจะไม่มีตรงไหนว่างแล้วนะอ่ะ ก่อนอื่นออกไปด้านนอกกันนะครับ ก็อุดด้านข้างตรงนี้ออกไปเลยนะ โอเค เห็ดก็เหลืออยู่เนาะ ชึบ ตรงนี้ปิดไปเลยนะครับ เอาละ แล้วก็ตอนนี้ก็ มืดแล้วด้วยนะ เดี๋ยวขอหาที่นอนก่อน โอเค ที่นอนอยู่ตรงนู้นนะ ชึบ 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 โอเค ขอนอนก่อนนะ ตอนนี้ โอ้โห มืดแล้วด้วย กลัว creeper เกิดนะ โอเค เช้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ต่อมาเราจะทำจุดยืน เอ เอฟ เค นะครับผม โอเค เดี๋ยวขึ้นไปด้านบนก่อนเลยแล้วกันนะ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้ที่เราหมายไว้ตรงนี้นะ โอเค เราก็จะวาง ขึ้นไปเลยนะ เอ่อ มันกี่บล็อกนะ เอ่อ น่าจะประมาณ หนึ่งร้อยสิบแปด บล็อกมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ วางไปก่อนเลยนะ โอเคนะ ผมก็หลังจากวาง เอ่อ สูงขึ้นไปแบบนี้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวบล็อกตรงนี้ขอทุบออกก่อนก็แล้วกันนะ แล้วก็ปิดเป็นสแลบธรรมดานะ โอเค ประมาณนี้ เดี๋ยวก่อนอื่นขึ้นไปด้านบนกันนับ ขึ้น ขึ้นไป ชึบ โอเค เย้ย จะตก จะตก ไอ้ ขึ้น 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 โอเค ขึ้นมาด้านบนตรงนี้ก่อนนับ เอาละนะ ด้านบนตรงนี้ อืม วางบล็อกไปแบบนี้นะ ชึบ ชึบ โอเค วางประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ แล้วก็ต่อมานะ เดี๋ยวก่อน ขอวางสูงขึ้นแบบนี้ โอเค ตรงนี้ทุบออกไปเลยนะ ก็จะได้ประมาณนี้นะ ด้านบน จุดยืน เอฟ เค แค่นี้พอนะครับ เดี๋ยวลองลงไปดูด้านล่างว่า อ่า slime มันจะเกิดไหมนะครับ ตรงนี้ฟาร์ม slime ของเราก็เสร็จเป็นเอ่อ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกัน โอเค slime เกิดนะครับ นี่ ตรงนี้อีกตัวสองตัวนะครับ ดูซิว่ามันจะเกิดเยอะไหมนะครับ อ่ะ ก็ถือว่าเกิดนะ ฟาร์มก็ทำงานตามปกตินะ นี่ตรงนี้ เกิดอีกตัวแล้วนะ โอเคนะ เห็ดพวกนี้ก็เอาไว้กันซอมบี้หรือ creeper เกิดนะ อ่ะ โอ้ ตัวเล็กตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะ เอาละ ดูซิจะเกิดอีกไหมนะครับ อืม ตัวเล็กตรงนี้เกิดอีกตัวหนึ่งนะ โอเคนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเราลงไปด้านล่างกันนะครับ ตอนนี้ฟาร์ม slime ของเราก็ทำงานเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ก็เกิดเยอะพอสมควรอยู่นะครับ เดี๋ยวลองลงมาดูด้านล่างตรงนี้นะ ว่าในกล่องตัวนี้มีเยอะไหมนะครับ โอเค จะได้เยอะไหมเอ่ย ชึบ โอ้ แป๊บเดียวเองนะ ก็ได้มาหนึ่งชุดกับอีกสิบห้าอันนะ แค่แป๊บเดียวเองก็ได้มาเยอะพอสมควรเลยนะ เอาละครับผมก็สำหรับคลิปนี้น่าจะได้เวลาพอสมควรแล้วนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับผม โอเค บ๊ายบายนะครับ เดี๋ยวขอตัวไปยืน เอ เอฟ เค สักแป๊บนะ